สบายดีพี่น้อง สบายดีสวัสดี FC สุขุทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวสุขคนยินดีพี่น้องมื้อนี้เราสิเข้าไปในเมืองพี่น้องเอ้ยไปปากเซเนาะทำอิฐนั่นวางแผนว่าเออให้อ่านถือก็ได้ทำอิฐวางแผนว่าสิไป
ถือดีๆนะครับ
อั่นพา FC เลาะพี่น้อง เพราะว่าไอ้เจคทางอเมริกาเพิ่นมาเที่ยวลาวพี่น้องเพิ่นว่าสิมาเที่ยวปากเซนี่แหละ แต่ว่าเพิ่นยกเลิกเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นโทรมาบอกมื้อเช้านี้ว่าพี่น้องเพิ่นซื้อรถเพิ่นก็เลยอยู่สลองก่อนเนาะพี่น้องบ่าวสุกก็เลยสิเข้าไปวันเกิดเอลาดพี่น้องมื้อนี้แล้วก็สิเอาซองไปส่งบ่าวอยู่เลย เพราะว่า <laughs> ตั้งแต่เราแต่งงานพี่น้องบ่าวสุกยัง
จักเดือนเนาะ ได้บ่ว่าเดือน
ฮอดเดือนแล้วบ่จังเนาะพี่น้องเอ้ยบ่าวสุกยังบ่ทันได้ส่งซองบ่าวอยู่เด้อซองแต่งงานเพิ่นเพราะว่ามื้อวันแต่งน่ะบ่าวสุกบ่ได้ไปเนาะ ความจริงนะเราโอนเงินให้ก็ได้พี่น้องแต่ว่าบ่สุกอั่นถ้าเรามาเนาะถ้าเรามาปากเซหรือว่าอยากให้ซองโดยมือตัวเองหั้นนะก็เลยบ่โอนพี่น้องก็เลยสิเอาเอาซองไปส่งเราโดยมือตัวเองพี่น้องเอ้ยสาแน่ <laughs> เดี๋ยวพามาเบิ่งอันนี้พี่น้องอีแม่แล้วเฮ็ดไส้กรอกเอื้อยเฮ็ดไปขายไส้กรอกที่มื้อ
เออบักสุกเอามาใส่นี่แหละเนาะเฟือง
เออตรงนี้นะมันจืดเนาะ
มื้ออื่นหันขนาดจากการหาเจ้าหันไปส่ง
ไปส่งอยู่ไส
อยู่น้องโนกะอีเด้ไปส่งอีเด้นะ เอาแต่ขอบไปที่รถจักร
เฮ้ยสิจักทางน้องนุอันนี้ใส่เกาะอีสานพี่น้องเอื้อยบ่สุกเป็นคนเฮ็ดเนาะ
มันสิยากยังทางน้องโนขึ้นก็ไม่ฮี
ขายหก หกลูกก็สิไปเข้าไปในเมืองไปกับน้องอันมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเพราะว่า อันส่วนสาตีและสาตีเพิ่นไข้เนาะเพิ่นบ่ได้ไปก็มันเกิดเวลาสายปานสวัสดี สวัสดีป้าลุงก่อน
ป่าดู
เออสิไป Happy Birthday เอลัดกับพี่น้องไป
นี่แหละนี่
เดี๋ยวเราเดินทางเข้าไปในเซไปเจอกันอยู่พุ่นพุ่นแหละพี่น้องว่าสิมีไผแหน่วันเกิดเอลัด
ไปพี่น้อง
เพิ่นจัดอยู่ห้องเพิ่นเนาะ
แม่
เนาะ
ฮอดปากเซ่แล้วพี่น้องขับรถมาตำรวจกักปั๊บกันนอกทางอันเฮ้ยเพิ่นเลย <laughs> เป็นหัวใจกันนอกสาวพันซะเบอ
ปรับก็ 20,000
ค่ากันนอกนี่สาวพันแน่เนาะ
ปกติสามสิบ
ปกติสามสิบบ่ถ้าขอหายเป็นสาวพัน
มันมันก็ว่า30
ทุกอย่างสามสิบมันบอก
แม่นบ่อ้าวฮอดห้องเลยพี่น้องป้าเพิ่นเมียนหยังอันนี้คือสกปรกแท้ห้องพวกนี้เอ้ยแน่พี่น้องสภาพห้องยูทูบเบอร์เบิ่งในตี
ก็เบิ่งติผู้มัน ลมมันพัด
บ่แม่นสกปรกอีหลี
หนึ่งสอง
ผู้อีบ่เป็นตาอยู่
จะสร้างความปวดอันนี้บ่แล้วก็นอนนั่งลิ้นอยู่นี่บ่
โอ้เมียนห้องเตรียมหมู่วะนี่มื้อนี้เป็นวันเกิดเอรัดเนาะพี่น้องเพิ่นก็สิ
บ่เรื่องกินนะไหวเนาะบ่สุกเนาะ
ไว้เนาะบ่ได้ยากเด้อเด้อเด้สุขสันต์วันเกิดเด้อจ้
โอ้ตาตีตาสวนเนาะเหรอ
ไม่ใช่เค้กดิแก
า โอ้ยเออข่อยจะไปซื้อมาให้เจ้าเค้กถึงก่อนหนึงแล้วก็พ่อเนาะ
เออ เออ
จะซื้อให้ข่อยอยู่แล้ววันเกิดข่อย
ซื้อตัว
น้ำอิฐหัน
บ่สุกเพิ่นซื้อให้เครื่องก่อนพี่ไก่
แม่นบ่เอาข่อยบ่ฮู้เนาะวันเกิดพร้อมกันเนาะพฤศจิกา
จักกันมาหาหกปีพี่น้องยังว่าท่านหูอยู่ว่าวันผู้สาวอันนั้นคือหูค่ะ
ก็นา นาฮักคือเก่าบ่สุกเนาะ
สาวใส่ จะได้หมู่คู่นี้ป้าเบิร์ดแต่จะได้เหงาอยู่ว่าบัดนี้
อะไรมาเนี่ย
<laughs> อากอยกับ
คอยว่าอยากให้เพิ่นอันน่ะ
ไปอยู่อันนั้นเวียงแล้วพี่น้อง
เอาอีหยังเลย
เอาที่นอนหันออก
ปรับห้องดีๆมันก็น่าอยู่แล้วนะข่อยว่า
ว่าคนมันหลาย
เอาอีหยังล่ะ
กระทุงกระตาตะกะ
ไผแน่สิมามื้อแรกนะ
ไผแหน่สิมาคือว่าคนหลาย
ลายอยู่เหรอ
ไปนอนห้องไอ้เพิงแล้วมื้อแรกนี่มื้อแรก
ตัวนี้วะ
เออ
เออเอามาอยู่บ่กระแจ
เออ
เอามาอยู่มื้อนี้เฮาไอ้เพิงเราเราเอากระแจไว้กับบ่าวซุกเนาะพี่น้อง
ห้องเรา
เพราะว่าอยากให้จะเอาเอานะ
กระแจห้องข่อยเลยสิมานอนอยู่ห้องเรามื้อแรก
กระแจห้อง ไอ้เพิ่งเอาให้มื้อนะมื้อเพิ่
เอาให้มา
คนเครื่องเดียวเด้อจะเมื่อเด้อ
นเมือนะ
คนไปใส่
คนทราบไปไหวห้องนะ
มันน่า
ไอ้สิว่าว่าหนา
จากดอก บาโยอยู่ห้องแล้วเนาะ
อยู่อยู่
บาซีก็อยู่ห้องบ่
อยู่เว้ยอยู่บ่
เออว่าสีคือเงียบแท้เว้ย
เออจ้า ไอ้แสงข่อยหา
ข้อยก็ยังบ่ทันส่งเลย
อีหลีบ่
ว้าไอ้แสงบ่ทันส่ง
ไอ้แสงก็บ่ทันส่งบ่
ข้อยคิดว่าข้อยสิเมื่อกลมันก่อน
ยืนสายไอ้จี้เด้
ยังบ่ทันมีเงินใส่
เงินก็บ่มีเฮ้ยใส่เท่าใดใส่300,000นะเฮาบ่มีเงินเนาะ
อืมพอพอใส่สามแสน
บ่เห็นคนทุกไอ้จี้นี่แล้ว
พี่น้องบ่าวสุกสิใส่ซองบาโยพี่น้องเอ้ยบ่าวสุกก็บ่มีเงินค่าใช้จ่ายห้ลายหลาย
โอ ระดับบาวสุกใส่สามแสนเว้ย
โอ้ย
ระดับเสียสุก
บอกคือบ่าวสุกรวยนี่ไผก็ดีเนาะ
อ่าโถูเนาะ
ไผก็ว่าแต่บ่าวสุกรวยบ่าวสุกรวย
ระดับปลาสุกเนาะใส่สามแสนแต่คำแซงนี่คืออยู่สามแสน
รวยแต่เครือตอนนี้รวยแต่เครือ
ยังคือเขือ
เหลือแต่ข่อย
เหลือแต่คุย
ไปหำ
เป็นอยู่น้ำกันแหล้วเอามาให้บาวโยกันเนาะ
อันนี้เอาไว้เพื่อเราไปแล้ว
บาวโยเป็นอยู่อยู่บ่ได้เนาะมืองานแต่งเขาบ่ได้ไปพี่น้องเลยบาวโยนอนนะบ่เป็นยังมืองานแต่งเขาบ่ได้ไปพี่น้องอันนั้นเขาคะ
ไปวะโอ้
คนดังเอาซ่องมาส่ง
โอ้
ก็โทษได้หลายเด้อพี่น้องบ่ได้ไป
ร้องก็บ่ไปเนาะบ่สุกบ่ได้บ่ได้บ่ได้
ไปค้ามื้อนะฮันแต่ก็บ่มีหมู่ไปอีกจักสิไปกับไผ
อันนี้บ่มีจะได้ไอ้แซงนี่ไป
มื้อใด
มืออยู่บ้านนี่
เอ
มื้ออยู่บ้านหั้นจักข่อยค้าอีหยัง
ออย่าชัวนั่นว่านี่นะ
บ่ข่อยค้าอีหยังละมื้อน่ะข่อยฮู้ว่าข่อยค้า
ค่าไทยหน้าบ่
บ่จักข่อยค้าอีหยัง
วานเขาจักไทยหน้าวานเขา
ตอนอยู่บ้าน มื้อใดว่าวันที่สองบ่หรือวันที่สาม
วันที่เท่าไรว่าไผมาเฮือนนะ
ไปมาเฮือนน่ะ
บ่
บ่แม่น
บ่ซ่องกับซ้ำนี่แหละซ้ำบ่
เออข่อยยังกินอยู่ข่อยยังกินอันนั้นข่อยยัง
จือว่าวัน
ซ้ำซ้ำ
วันเสาร์นะ
ซ้ำบ่วะ
ข่อยยังกินเลี้ยงส่งอีปลากับบักปออยู่เออกินกับบักปออยู่สั่มเบียร์อยู่มื้อนะฮะ
วันที่สอง
ที่
เนาะ
สาม
ที่สองหรือที่สามนี่แหละมันถึงวันเสาร์
ที่ ที่สองที่น้องป้ามันเมื่อที่อันนี้
อืม
เออกับมื้อนั้นแหละแบบกินต่อต่อต่อกันเลยนะกินหลังจากมื้อนั้นแล้วก็
แต่ว่าแสดงว่าวันที่สองคันวันที่สามก็สิบ่ไหวแล้ว
กันวันธรรมดาจังซี่ข้อยก็ไปอยู่
เอาให้ที่เลย
เนี่ยจ้า
โอ้ปลาสุกปลาสุกใส่ใส่เท่าไหร่วะ
โอ้ประวันซุกใส่ใส่หลายสำได้ว่าเนาะ
ปลาสุกใส่เท่าไหร่วะ
เดี๋ยวไก่
เปิดเบิ่งเลย
ใส่หลาย
เปิดเบิ่งเลยเนาะ
เดี๋ยวไก่ โอ้ยหน่อยหลายเด้อบ่หลายเด้อพี่น้องเอ้ยคือบ่สุกก็ใส่ใจหลายหลายช่วงนี้ก็ยินดี
เปิดเบิ่งเลยเปิดเบิ่งเลย เออหน่อยร้ายกับว่ากันเนาะ
ปล่อยทาก้นมันเด้อ
นำบาวโยเนาะ
เออเออ
ปล่อยที่เมืองก้นมันอยู่
เพิ่นได้เมีย
แต่ไอ้แสงยังยังบ่ทันส่ง
บ่แสงก็ บ่แสงให้เออ นี่ปานนั้นว่าปานนั้นเว้าให้คอยเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ส่ง
คอยก็คือกันกับเจ้าแล้วสู้เบิ่งรายจ่ายอยู่มึงค้าห้องมาในหกล้านสามคิดเบิ่งนี่สิใหญ่ออกนี่
มาว่ากันเนาะพี่น้องเอ้ยเห็นว่ากันเนาะส่งบ่แต่เฮาส่ง
จังว่า จังว่าถามเมื่อคนมั่นก่อน
ความจริง ความจริงหั่นขอยว่าคันโอนไปได้ก็แล้วนะแต่ว่ามันจักจังไดนะเฮาอยู่ไกลกันอยู่นะก็เลยว่า
เออ มาไกลมีโอกาสมาอยู่
เอาซองมาให้กับมือซะพี่น้องเฮาโอนเฮาจะมีถันว่าบ่สุกว่าสิโอนใส่มืองานเลยแล้ว
เป็นยังบ่เป็นยังเนาะ
ก็เลยคิดว่า
มาติ
เอาซองมาส่งแล้วดีกว่า
ไอ้ในที่สามแสนสิให้เลยนี่สิเมื่อกวนมาใหม่
เธอหนึ่งเธอเดียวเด้ตรงนะบ่มีบ่ได้มีเธอสองนะ
อ๋อ เชื่อจะเอาเมียอีกคนหนึ่งเด้อ
เอ้ยบ่เอาดอก
คือคืออะไร
เชื่อไอ้ไอ้อาลียังหาหกคน
จักสี่ห้าคน
บ่ไหวดำตี
เอาเทื่อละสี่ห้าแสนนะเบิ่งอาจจะว่าจะคนโอ้เบิดหลายล้านเติบเลย
เพิ่นไปแต่งเมียอยู่บ้านนั่นนะพี่น้องบ้านหยังบ้านหยัง
บ้านนาน่ะ
บ้านนะฮะน้ำเมืองปากซองแขวงสะหวันนะเขตเนาะ
เมืองสองคอน
เมืองสองคอน
เฮ้ย เมืองปากซอง
ปากซองบ่แม่นเมืองหรอ
บ่นะปากซองมันบ่แม่นเมืองนะปากซอง
บ้านแน่เนาะ เป็นบ้านแน่เนาะบ้านปากซอง
มันเป็นตลาดปากซองเป็น
เมืองละหาน้ำแต่ถ้ามาไกลว่าก็ไกลเติบอยู่พี่น้อง
ไกลเจอแท้
ได้
ไกลจากบ้านมาสุกประมาณ
มันบ่เกือบสองร้อยกูจะ
ร้อยเจ็ดสิบปลายเกือบ
แม่น 170 ไปข้อยเคยไปอยู่บ้านเจอำมาลาอันไหนบ่อนหั่นฮะ
เกือบเกือบ
อืม
บ่อนเดียวกัน
ขี่รถใหญ่ยังประมาณสามชั่วโมงปลาย
เออไกลๆสบานเตะอำมาลา
ก็บ่อนหันแหละแถวทางเข้าบ้านเจอำมาลาก็ในหันแหละปากซองหั่นแหละ
คนละผากข้างกันก็ล่ะ
เออคนน่ะฝากทางกันบ้านเราบ้านหยังหอยปังหน้าหอยปังจักอยู่บ่
บ่จือนะ
เบิ่งดูนะ
ก็ไกลเติบพี่น้อง170กว่าโล
โยกคนโดนๆไปเทื่อหนึง
อยู่ช่วงตอนนั้นหันข่อยอิหยังแหละข่อยปูกระโดเพื่อนข่อยก็เลยคุ้มเอาซั่นก็เลยบ่ได้ไปแล้วบ่มีหมู่ไปแน่
ก็โดนๆเพิ่นเมื่อ ขี่รถจักรไปผู้เดียวซ้ำจังหวัดเนาะ
อืม อันที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปก็จักจังไดมื้อนั้นก็ได้ คำแสงกับค่าอิหยังมื้อนะ
ขี่รถใหญ่ติ
เกี่ยวข้าวว่าโลกมันบ่ตอนนั้น
ขี่รถใหญ่ติ
ใส่รถหยัง
รถโดยสารดิ
นี่ก็ให้ข่อยนี่แหน่โอ้ย
รถสายทาง
ขี่รถโดยสารเนาะรถตู้
เอ้ย เงียบเนาะบัดนี้เนาะห้องป้าพี่น้องเอ้ย
เนี่ยแหล้ว
พอดีได้จะมาเอาคนสิหาจะเมียอะไรเลย
ของยูทูบเบอร์
เอา
เอาหมูนั้นเด้จะเมียนะยอดวิวจะขึ้นบักลายหนึ่งนะเออ
แม่น
อะไร
ลายหมื่น
พี่น้อง
เอา
หนึ่งนะ
เบิ่ง
ยอดวิวมาหลอกกัน
ก็ไม่ก็ไม่
เนี่ย
นายนะถึงเนี่ยจริงอะห้องพวกนี้เนาะห้องยูทูบเบอร์สกปรกอะไร
พอไอ้เพิ่งของอ้ายจะได้จะนอนของบ่เจ็ดมื้อแดงเกี่ยวกับเมีย
เราไปแล้วแล้วนี่แหละ
เออ
เราเรา
นี่แหละ
เกี่ยวกับเมีย
ถิ่มเราป้าเราเรากันนี้แหละ
เขาบ่ได้เขาบ่ได้เอามาถิ่มในนี่จักเทื่อเด้อ
ไปที่ไม่หนาพุ่น
ผู้คอยเที่ยวไปหน้าห้องกระตุกกระติก
เราเราไปอยู่แล้ว
หามไปที่หามไปไกลๆนี่
ว่าแล้วก็ห้ามไปซะ
ไอ้แซงหันเจ้าหามไปโดด
มัน อันนั้นนอนเดี๋ยวนี้นะเบิ่งโตแล้วนี่
ตอนนี้อยู่เวียง
เขา
แหละ
เลยได้
บ่ได้เขาบ่ได้เอามาถิ่มจักเทื่อเด้อ
ห้ามบ่แม่นได้สิลมทับกระโหลกบ่เจ
เจ้าก็ห้ามไปแน่ไอ้แซงสูบจักเม็ดนี่พี่น้องบาวกับแซงมาสูบมาเด้อพี่น้องเด้อ
นี่เดี๋ยวกัน
เบิ่งหน้าเพิ่นแม่เดี๋ยวย่อมสลาความจริงซาสูบมาหั่น
บ่ได้สูบมื้อนี้ฮะ
เจ้าสูบ
เมื่อวานนี่อันสอง
เมื่อไอ้ดอนหน้าเดี๋ยวมันพากันไปอันนั้นกะทิ
มื้อนั้นอันหนึงมื้อนั้นหน้ามื้อนี้
สูบมาบ่
กะทิเพิ่น
บ้าน
บ่
บ้านหนึ่งไปซื้อมา
จักเพิ่นพากันมาแต่ไสสี่โมงเช้ามาเปิดเพลงแดนนี่
ไปซื้อเนาะ
แม่นบ่
เออเขาจะตื่นเนาะเขาจะ
สี่ห้าโมงเช้าพุ่น
สะดุ้งขึ้นว้า เพราะว่าไม่ผู้ใดวะ
เพลงดังมาก
ไอรอนจังซี่ได้ไอรอน
ครับ
ปกปะปกปะเฮ็ดแต่มือเดียวนี่เฮ็ดแต่นี่แล้วปกปะ
เออ
มาลินบ่นี่
เด้มามันเกิดแล้วนี่
โอ้มามันเกิดเจดัดบ่เจดัดเฮ็ดอยู่ไสนี่
อืม แต่มีว่า FC สิมามื้อนี้ก็เลย
บ่นี่แหละ
เฮ็ดอยู่ห้องนั่นแหละเนาะบ่
เราเลื่อนก็เลยบ่ได้มา
บ่ไปดอกห่านฮะ
ไปหามันก็บ่ได้เว้ากัน
นางกินต้มอยู่ห้องแล้วต้มเป็ดต้มไก่เอามาต้มสู่กันกิน
บ่ต้องมากระทำ
อ๋อบ่าวแซงกินฮอดกระท่อมเนาะ
อ๋อกินต้ม เออ
สู้อันดี
เขาเศร้ากันเบิดแล้วเคยกินอยู่เคยกินแต่ว่าเขาเศร้ากันเบิดเลย
ดวงดี โอ้ เบิ่ง
เขาเปลี่ยน
โอ้เขาอยากได้หุ่นดีขึ้นจ้ะเด้ไปเตรียมเกิดมาแล่นนะเขาจะไปแล่นอยู่สนามแดงมาแล่นนี่จะหาหรอกออกกันน่ะหนึ่งกิโล
แดนแล้วก็มากิน
คือบ่ขี่รถออกกำลัง
แดน
จะสิเป็นหยัง
กายคือ
ขี้โดด
มันจะแข็งแฮะ
ว่า
ฮะ
คือบ่ขี่รถออกกำลังกายคือบ่สี
เป็นหยัง
เอาคำสีขี่รถออกกำลังกายได้แต่ละมื้อ
ทีนี้ฮะ
อ่ะจะบ่เห็นสตอรี่
แล้วเห็นอย่างเดียวนี่
ยามเช้ามันก็ขี่รถออกกำลังกายยามแลงมันก็ขี่รถออกกำลังกาย
กักนะเนาะ
ทำสี
ไอ้เจ๊
มันสิละรถก็ได้
โอ้ย
เถื่อเลย
สีจะได้ ออกไปไซผู้ใดก็ทำนั่งดีๆไปไซ
แม่เฮ้ยไปแล้วไปตลาดนี่นะ
ทีนี้เขามาเล่นจักเป็นยังไงเนาะพี่เนาะอันไอ้เพิ่นกับไปเวียงล่ะ
เออไม่ไม่แบบ
แต่ก็เป็นแบบจักยังไงเนาะ
คือขาดหยังจักอย่างนี่แหละเป็นเงา
เฮ็ดหยังกินขาง่วงบ่มื้อแลง
ขาดสิ่งบ่ดีออกจากอันนี้พี่น้อง
หาป้านี่
ขาง่วงจะโต้มื้อแลง
ยังชี้นำคนมันไปอยู่
แต่สิน้ำกลนวะนี่โอ้ดี
หาโต
ไอ้แจ้งนี่สินำไป
ได้สิ่งบ่ดีให้ไปอีกคนที่สอง
เอารถเอามาให้เด้อเดี๋ยวสิโทรใส่ดอกเอารถน้อยๆเอามาให้
แม่นบ่ จะสีหยัง
ใส่รถไป
สีใส่รถไป ใส่แนวใด
จะสิเอารถบ่น้อยใช้รถเจ้าไป
จักแล้ว ใส่รถเข้ามาแล้วเขาก็มีที่
จะรถแม่
โอ้ดัดนี่บ่ตัดหนวดบ่
มาเลยเฮ้ย
สบายดีพี่น้อง
อ้าพี่น้องจำสี
กำลังตื่นเมื่อคืนไปวันเกิดพอสมใจเป็นแจ้ง
ซิ ซิตี้
ไปพอสมใจ
ซิตี้แพ้
พอไอไมโก้เลย
โอ้
เรื่องหนึ่งบิ๊ก
โอ้คิดว่ามีแต่ไอ้แม่โกมา
แจ้งจังปาง ฮะ
คิดว่ามีแต่ไอ้แม่โกมาแล้วแล้วมากับพอแล้วเนาะ
บ่บ่ บ่มา ปืนมือแล้วก็กลับแล้วเราส่งพอแล้ว
ไอ้แจ็คเราบ่ได้มา
แล้วจะบอกว่า
ตำตำอิดน่ะแล้วว่าเราสิมา
เขาชวนไปเขาก็เลยบ่ได้ไปนำเขาซ้ำคิดว่า
พี่น้องไอ้ ไอ้แจ็คหันตำอิดแล้วว่าเราสิมาเราสิให้ไอ้ซีน่ะไปหับเนาะใส่รถไอ้ซีว่าสุกนัดกันเลยแหละแต่ว่าอันนั้นพี่น้องเราซื้อรถหยังรถ BM B B จับฮะ BM B หยังหันเราก็เลยว่าอยู่สลองก่อนแล้วก็ยกเลิกแทน
ข้อยก็เลยว่า แคนเซิลเขาไอไมโก้เลยเขาก็เลยบ่ได้ไปครับ
เขาจะไปใส่เที่ยวปากซองบ่
บ่นะไปจำปาสักแถวนี้บ่ฮอดจำปาสักดอก
ก็
ไปปะขอปะแข
โอ้ปลาคอใหญ่
อืม
เขาบ่มีรถเด้เขาสิเอารถข้อยเด้รถบ่พอกัน
อืม จอยแห้งเนาะกินให้มันกินได้หลายนาที
เอา
น้ำหนักลง
คนโลกฮักพี่น้องเอ้ยโสดแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
น้ำหนักลงหาโลทุกคนเนาะน้ำหนักลงกูเบื่อเบื่อพวกมาคอมเมนต์มึงสูบยามาบ่เขาสูบยาสูบยากูช่วงกันได้ว่าคนสูบยามาแบบนี้วะ
มันก็เลี้ยงดีได้เลยมือละค่าซ่องค่าให้มันหมอยสูบไล่ดอก
ก็ละหน่ายพวกคอมเมนต์อะไร
สภาพสภาพชีวิตยูทูบเบอร์
คำแซงซ่องค่ำคำซี่ค่ำนึงเอาเลย
ยูทูบเบอร์แล้วนี่ ตัวนี้จักสับผู้นี้จักสับ
เจ็ด
เจ็ดหมื่นผู้นี้จักสับ
แปด
แปดหมื่น
ล้านสับใกล้สิล้านสับแล้ว
สภาพ สภาพบ่มีกินบ่มีใส่
แซนช้ำนะกูก็ยังย่างบ่ได้
แห่งสับลายแห่งบ่มีกินเนาะ
สับไล่ยังบ่ได้
ไอ้อีตนเลย
อย่าให้มันขึ้นได้ด้วยสับ
เห็นบอกว่ามันหยุดช่วงนี้ผู้ติดตามมันบ่อยากขึ้นมันมันอยากมันอยาก
เดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปไปได้เด้อเดี๋ยวลงคลิป
เออ
คลิปนี้เว้นสามสี่คลิปแล้วบ่ก่อนแต่ว่าสี่คลิป
คิดว่าได้ แล้วกลับมา comeback แหละ
ยังเดียวยังดีกว่าแซงอยู่
ลงได้หลายเป็นโสดแต่ก็ลงให้มันได้หลาย
ยัง เออก็ลงก็จึงลง
เดี๋ยวนี้ผมเป็นโสดนะพี่น้อง FC มาถามในคลิปข่อยอ้าวคือมาดันมานี่เอ้าข่อยกันอันนั้นอันนี้เด้อมามันบ่โสดนะ
อย่าเว้าตีโอ้จะได้ให้เลย
โอ้ยขอโทษเด้ออายเด้อ
เนี่ยสดนักว่ายังเจ็บกับปากปากขี้ไก่อยู่นี่
อย่าให้เด้อ อ๋อไปใส่ผู้ใดก็ถามมีคนถามอยู่บ่อยว่าเอ้าผู้นั้นไปใส่
บ่ถาม
เป็นหยัง
บ่เพลงบ่เพิ่งไปซื้อ
คือกันเนี่ยนะเจ้ากันนี่เอ้าผู้นั้นไปใส่สู้ๆเด้อบ่าวคำซีเด้อเออซ้ำนี่แหละ
เออธรรมดาว่าถึกยังแล้ว
เออ
หน่อยก็มาอยู่มาเนี่ยก็บอกกัน
นั่นบ่มันขึ้นนี่ฮะมื้อนี้ฮะบ่
เมื่อวานนี้อีก
เออ
ก็บอกกันปกติวันมาซื่อ
ซ่องให้เอาขึ้นนะเอาให้มันนะ
บ่อยากอันนี้เด้ให้เขาซะ
เออดีแล้ว
บอกว่าเขามาอยู่นำก็บ่ได้มีหยังให้เขา
เอาแมนแมนๆเนาะ
คือกูเอาเปรียบเขาหลายบ่ได้
แมนแมนๆเนาะแมนแมนๆลูกผู้ตายป่ะเนี่ย
อืม
อืมดีดี
เออดีแล้ว
อันมันหล่อแล้วงั้นเนาะ
ฮ่า
ยีเราบ่แค้น
เขี่ยวมาใส่ข่อยอีกแล้ว
ยีเราบ่แค้นเนาะมายังแค้น
แน่มันก็ทางที่ดูแค่น
บอก
เขี่ยวมาใส่ข่อย
บอกกันคนเห็นอยู่เนาะแบบคนหมู่จักกันเขาว่าคนจะสูบหมาได้บ่เอาดี
โอ้ยก็บอก
อีดีได้ไอ้สิไผบ่คืนเอ้าพี่น้องเนาะ
ก็บอก
อีดีได้แกะจะมันไป
เข้าใจช่วงนี้คนกำลังเฮิด
แบบทุกคนบ่มีแขวฮะ
กินเขา
และหนวดให้หมูคือกูเลยจังไงใดนี่
บ่คันจะสิแท้แท้ทั้งลุ่มจมทั้งนี้ตัดเอาหั่นนะ
เออกู
บ่ต้องให้มันอันนี้เนาะ
แม่จิตี้กูเตียกูเตะตามมันซื่อ
ข่อยบอกให้แท้คิว
จะคือว่าแท้ขิวเนี่ยไอ้สิ
เอ็ดตามเขาซื้อ
นัดนานจะไม่ได้คิวอะ
มันแรงอะไรนี่
โอ้ไม่เห็นซอยเมียนี่ที่คำแสงถูกแน่พี่น้องบ่าวคำแสงเนี่ยเพิ่นเก็บขยะนั่นนู่นนี่เพิ่นยืนเบิ่งเซ้ย
น้องรัดเก็บอยู่นอกคำยังเก็บอยู่ไหนก็ยังเอาอยู่ไหน
โอ้ ถ้ากันหามไปหันไปแล้ว
แสงมียังกินแสงจากเขาเลย
ว่าที่ส่วนคำซี่อยู่ขยำหลงถ้าสิเจ้า
เขาบอก
นี่
มาหา
มาเก็บขี้เหงื่อบ่
สุกในภาพมันห้ามเลย
เขาบอกมาเก็บขี้เหงื่อบ่บอกอีหลี
จัก
เก็บว่าเขาเก็บเอง
ปะนันว่าเก็บค่าขี้เหงื่อสามสี่สิบห้าสิบแปดสิบ
เขาเก็บเขาเก็บตึงข้างหน้าเลย
เอา ใส่รถไหน
ถ้าเอาจะได้กระเสงอยู่เนาะ
เขาเอาแต่นั้นอยู่เนาะเขาก็บ่ไปถิ่มอยู่เนาะสา
ครับ
เจ้าทางสลาวแล้ว
นี่เขาบริทีมนี่ว่าอยู่นี่เขาบริทีมจักอย่างเลยอยู่นี่
มียังกินอยู่อยากเขาเลย
ยกยกยกไปพุ่น
อันนี้เสีย
มันเป็นตะอยู่ตีว่ามันจะมีแต่งูเห่าเต็ม
เออจะเก็บจะเก็บนี่
อ้าวจะสิ
มีแกง
กระทงอะไรจะมา
กินยังเดี๋ยวนี้
มีแกงมีต้มนะน้องรามมียังกินเขาอยู่
โอ้ยแกงที่ต้ม
เอาอย่าง
ใจเย็นติ
โอ้ยแกงไม่ต้มนะ
พี่น้องเดี๋ยวมื้อแลงเราสิไปซื้อเค้กมาให้เอื้อรัดเนาะวันเกิดเพิ่นจักปีล่ะเอื้อรัด
โอ้ยเสื้อไผ่ในตี้ชุกยาชัว
เจ้าค่ะ
เอื้อรัด
เต้
คอยซื้อเค้กมะพร้าวให้เจ้าได้
จักปี โอ๊ยกูสิซื้อเค้กเผือกพู้นให้เจ้าเค้กบักทุเรียนพู้นเอา
เออจ้ะ
เจ้าจักปีบ่ตอนนี้
เจ้าหา
25เอ้ยยังข้อยก็25
ก็เจ้าหาปี
เจ้าส่ำกันกับข้อยซะคือเจ้าจังน้อยเจ้าน้อยกว่าข้อย
แล้วเกิดก่อนจับมือนึง
เจ้าเกิด2000บ่
สองพันเอ็ด
แน่
เออ
เจ้าเกิด 24ข้อยเกิด
สองพันหนึ่ง
ซื้อซื้อหยังปีสองพันเจ็ดเดี๋ยวนี้นะ
2000 26อ้าว ปีนี้26
เออบ่
เออ
โอ้ยล่ะติดลงอ่ะ
อ่ะเศร้าหกมันก็เศร้าหาปีตัว
เออเออ25ก็25เอ้า
เอา
แสดงว่าข้อย26บ่นี่
เออเจ้าเฒ่าแล้วว่ายอมรับจ้ะ
อะโก <laughs> คือจั่งข้อยหาก็ครบรอบ25ปีบักหนึ่งนี่
นี่ยอจะคล้องลงมา
ก็อยากกันอยู่หน่อยอยู่
ไปพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะเดี๋ยวเราสิไปสิไปไสนำมื้อนี้เออตัดคลิปลงแล้วก็ข้อยถือ
ตัดคลิปลงก่อนเนาะ
แรงดีตายเก็บไหม
เกิบมาแลงก็สิไปแล่นมื้อแลงข้อยก็ถ่ายคลิปหนึ่ง
บายดี พี่น้อง
บ๊ายบายเด้อทุกคนจุ๊บๆ See you ช็อกโกแลต.